พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นสำคัญประกาศในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มี ห้า หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล แปดสิบเจ็ด มาตรา ผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้คือนายกรัฐมนตรีนะครับเหตุผลในการประกาศใช้ หนึ่ง การดำเนินงานทางปกครองในปัจจุบันยังไม่มีหลักเกณฑ์และขั้นตอนที่เหมาะสม สอง การปกครองต้องมีหลักเกณฑ์และขั้นตอนที่ดำเนินงานเป็นไปโดยความถูกต้องตามกฎหมายมีประสิทธิภาพในการบังคับ สามารถรักษาประโยชน์อำนวยความเป็นธรรมแก่ประชาชนได้นะครับ และ สาม ป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการนะครับ มาดูประเด็นที่หนึ่งนะครับพระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับแก่ หนึ่ง รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี สอง องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ สาม การพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง สี่ การพิจารณาพิพากษาคดีของศาล ห้า การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกาหก การดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศ เจ็ด การดำเนินงานเกี่ยวกับราชการทหาร แปด การดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญา และ เก้า การดำเนินกิจการขององค์การทางศาสนานะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายถึงการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎและรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้นะครับคำสั่งทางปกครอง หนึ่ง การสั่งการ การอนุญาต การอนุมัติ การวินิจฉัยอุทธรณ์ การรับรอง และการรับจดทะเบียน ยกเว้นการออกกฎนะครับ สอง การอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง การพิจารณาทางปกครอง หมายถึงการเตรียมการ และการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง กฎก็หมายถึงพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ข้อบัญญัติท้องถิ่น ระเบียบ ข้อบังคับ หรือบทบัญญัติอื่นที่มีผลบังคับ เป็นการทั่วไป โดยไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใด เป็นการเฉพาะ หลักในการจำกฎนะครับ กฎคืออะไรที่ต่ำกว่าพระราชบัญญัติหมายถึงกฎนะครับ เจ้าหน้าที่หมายถึงบุคคล คณะบุคคล หรือนิติบุคคล ซึ่งใช้อำนาจหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐนะครับ คู่กรณีหมายถึงผู้ยื่นคำขอ หรือผู้คัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับ หรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง และผู้ซึ่งได้รับผลกระทบจากผลของคำสั่งทางปกครอง คู่กรณีจะเป็นบุคคลธรรมดา คณะบุคคล นิติบุคคลนะครับ ประเด็นที่สอง คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ประกอบไปด้วย หนึ่ง ประธานกรรมการแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีนะครับ สอง ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สาม ปลัดกระทรวงมหาดไทย สี่ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ห้า เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หก เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา เจ็ด ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน ห้าถึงเก้า คน แต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีนะครับ ประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ สาม ปี สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการนะครับประเด็นที่สาม คำสั่งทางปกครอง การบรรจุแต่งตั้ง การเลื่อนเงินเดือน หรือว่าการอนุมัติซื้อหรือจ้างนะครับหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่เป็นบุคคล คณะบุคคล นิติบุคคล หนึ่งคือคำสั่งทางปกครองต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนั้น สอง เจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะครับ จะเน้นในเรื่องของความเป็นกลางทางกฎหมาย หนึ่งก็คือเป็นคู่กรณีเอง สองเป็นคู่หมั้นหรือคู่สมรสของคู่กรณี สาม เป็นญาติของคู่กรณี คือเป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆหรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้อง นับได้เพียงภายในสามชั้น หรือเป็นญาติเกี่ยวพันทางแต่งงาน นับได้เพียงสองชั้น สี่ เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้พิทักษ์ หรือผู้แทนหรือตัวแทนของคู่กรณี ห้าเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณี และ หก กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ สอง คู่กรณีเป็นบุคคลธรรมดา คณะบุคคลหรือนิติบุคคล เป็นคู่กรณีในการพิจารณาทางปกครองได้ ตามขอบเขตที่สิทธิของตนถูกกระทบกระเทือนนะครับ ในกรณีที่มีการยื่นคำขอโดยมีผู้ลงชื่อร่วมกันเกิน ห้าสิบ คน หรือมีคู่กรณีเกิน ห้าสิบ คน ยื่นคำขอที่มีข้อความอย่างเดียวกัน หรือทำนองเดียวกัน ถ้าในคำขอนั้นมีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทนของบุคคลดังกล่าว หรือมีข้อความเป็นปริยายให้เข้าใจได้เช่นนั้น ก็ให้ถือว่าผู้ที่ถูกระบุชื่อดังกล่าวนั้นเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้นนะครับ ในกรณีที่มีคู่กรณีเกิน ห้าสิบ คน ยื่นคำขอให้มีคำสั่งทางปกครองในเรื่องเดียวกัน โดยไม่มีการกำหนดให้บุคคลใดเป็นตัวแทนร่วมของตน ให้เจ้าหน้าที่ในเรื่องนั้นแต่งตั้งบุคคลที่คู่กรณีฝ่ายข้างมากเห็นชอบเป็นตัวแทนร่วมของบุคคลดังกล่าวนะครับ ตัวแทนร่วมต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับ การพิจารณาเอกสารที่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ให้จัดทำเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศ ให้คู่กรณีจัดทำคำแปลเป็นภาษาไทย ที่มีการรับรองความถูกต้องมาให้ภายในระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับ หากคำขอไม่ถูกต้องให้เจ้าหน้าที่ดังกล่าวแนะนำให้ผู้ยื่นคำขอดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมให้ถูกต้อง และหากมีเอกสารใดไม่ครบถ้วน ให้แจ้งให้ผู้ยื่นคำขอทราบทันที หรือภายในไม่เกิน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ได้รับคำขอนะครับ คู่กรณีมีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารที่จำเป็นต้องรู้ เพื่อการโต้แย้งหรือชี้แจง หรือป้องกันสิทธิ์ของตนได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้น คู่กรณีไม่มีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารอันเป็นต้นร่างคำวินิจฉัยนะครับ เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ความประหยัดและความมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานของรัฐ ให้คณะรัฐมนตรีนะครับ วางระเบียบกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการ เพื่อให้เจ้าหน้าที่กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครองขึ้น ไว้ตามความเหมาะสมแล้วแต่กรณีนะครับ ประเด็นที่ สี่ รูปแบบและผลของคำสั่งทางปกครอง หนึ่ง คำสั่งทางปกครองอาจทำเป็นหนังสือ วาจา หรือการสื่อความหมายในรูปแบบอื่นที่มีข้อความ หรือความหมายที่ชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้คำสั่งทางปกครองที่สั่งด้วยวาจา ถ้าผู้รับคำสั่งร้องขอจะต้องขอภายใน เจ็ด วัน คำสั่งทางปกครองที่ผิดพลาดเล็กน้อย ก็ให้เจ้าหน้าที่แก้ไขได้เสมอนะครับ คำสั่งทางปกครองที่ทำเป็นหนังสือ อย่างน้อยต้องระบุ หนึ่ง วันเดือนปีที่ทำคำสั่ง สอง ชื่อและตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่ง สาม ลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งนะครับ คำสั่งทางปกครองที่ทำเป็นหนังสือต้องจัดให้มีเหตุผลไว้ด้วยดังนี้ หนึ่ง ข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ สอง ข้อกฎหมายที่อ้างอิง สาม ข้อพิจารณาและข้อสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจนะครับ นายกรัฐมนตรีหรือผู้ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย อาจประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้คำสั่งทางปกครอง กรณีหนึ่งกรณีใดต้องระบุเหตุผลไว้ในคำสั่งนั้นเอง หรือในเอกสารแนบท้ายคำสั่งนั้นก็ได้นะครับการออกคำสั่งทางปกครองเป็นหนังสือในเรื่องใด หากมิได้มีกฎหมายหรือกฎกำหนดระยะเวลาในการออกคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้นไว้เป็นประการอื่น ให้เจ้าหน้าที่ออกคำสั่งทางปกครองนั้น ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่เจ้าหน้าที่ได้รับคำขอและเอกสารถูกต้องครบถ้วนนะครับคำสั่งทางปกครองที่อาจอุทธรณ์หรือโต้แย้งต่อไปได้ ให้ระบุกรณีที่อาจอุทธรณ์หรือโต้แย้ง การยื่นคำอุทธรณ์หรือคำโต้แย้ง และระยะเวลาสำหรับการอุทธรณ์หรือการโต้แย้งดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ ระยะเวลาดังกล่าวมีระยะเวลาสั้นกว่า หนึ่ง ปี ก็ให้ขยายเป็น หนึ่ง ปี นับแต่วันที่ได้รับคำสั่งทางปกครองนะครับ ประเด็นที่ ห้า การอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง สิบห้า สามสิบ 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 หนึ่ง ก็คือกรณีที่คำสั่งทางปกครองใดไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรี และไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนอุทธรณ์ไว้เป็นการเฉพาะให้คู่กรณียื่นอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้น โดยยื่นต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ตนได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าวนะครับ สอง คำอุทธรณ์ต้องทำเป็นหนังสือ โดยระบุข้อโต้แย้งและข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่อ้างอิงประกอบด้วย สาม การอุทธรณ์ไม่เป็นเหตุให้ทุเลาการบังคับตามคำสั่งเว้นแต่จะมีการสั่งให้ทุเลาการบังคับนะฮะ สี่ ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาคำอุทธรณ์และแจ้งอุทธรณ์โดยไม่ชักช้าแต่ต้องไม่เกิน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับการอุทธรณ์ในกรณีถ้าเห็นด้วยที่ต้องเปลี่ยนแปลงคำสั่งนะครับ ห้า ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนก็ให้เร่งรายงานความเห็นพร้อมทั้งเหตุผลไปยังผู้มีอำนาจพิจารณาคำอุทธรณ์ภายในกำหนด สามสิบ วันและให้ผู้มีอำนาจพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่รับรายงานนะครับการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนะครับ หนึ่ง คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยจะให้มีผลย้อนหลังหรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดก็ได้นะครับ สอง การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเป็นการให้เงินหรือให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์ที่มิอาจแบ่งแยกได้ให้คำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริตของผู้รับประโยชน์ในความคงอยู่พร้อมคำสั่งทางปกครองนั้นกับประโยชน์สาธารณะประกอบกันนะครับ สาม ในกรณีเพิกถอนคำสั่งให้มีผลย้อนหลังการคืนเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่ผู้ได้รับคำสั่งได้ไปให้นำบทบัญญัติว่าด้วยลาภมิควรได้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับและ สี่ การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองกระทำได้ภายใน เก้าสิบ วันหากต้องการมีการชดใช้สินไหมค่าทดแทนต้องร้องขอภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับประเด็นที่ เจ็ด การพิจารณาใหม่คำสั่งระยะเวลาอุทธรณ์นะครับ หนึ่ง เมื่อคู่กรณีมีคำขอเจ้าหน้าที่อาจเพิกถอนหรือแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งทางปกครองที่พ้นกำหนดอุทธรณ์ได้ดังต่อไปนี้กรณีมีพยานหลักฐานใหม่คู่กรณีที่แท้จริงไม่ได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาที่เป็นธรรมเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีอำนาจที่จะทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้นและกฎหมายที่ออกคำสั่งทางปกครองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นประโยชน์แก่คู่กรณีนะครับ สอง การขอให้พิจารณาใหม่กระทำได้ภายใน เก้าสิบ วันนะครับประเด็นที่ แปด การบังคับทางปกครองมีการแก้ไขในพระราชบัญญัติฉบับที่ สาม การบังคับทางปกครองไม่ใช้กับเจ้าหน้าที่ด้วยกันเว้นแต่จะมีกฎหมายอื่นกำหนด หนึ่ง คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินถ้าไม่ชำระตามกำหนดให้เจ้าหน้าที่ทำหนังสือเตือนภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่ไม่น้อยกว่า เจ็ด วันนะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็ให้ยึดอายัดทรัพย์สินขายทอดตลาดมูลค่า สอง ล้านบาทขึ้นไปให้เอกชนสืบหาทรัพย์ได้ยึดอายัดทรัพย์สินภายใน สิบ ปีตามพระราชบัญญัติฉบับที่ สาม นะครับ สอง คำสั่งทางปกครองถ้าฝ่าฝืนคำสั่งที่ให้กระทำหรือละเว้นการกระทำอาจใช้มาตรการผู้อยู่ในการบังคับคำสั่งต้องชดใช้รายจ่ายเพิ่มร้อยละ ยี่สิบห้า ต่อปี ของค่าใช้จ่ายแก่เจ้าหน้าที่ให้ชำระค่าปรับทางปกครองตามสมควรแก่เหตุและไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันแก้ไขตามพระราชบัญญัติฉบับที่สามนะครับประเด็นที่เก้าระยะเวลาและอายุความ หนึ่ง กำหนดเวลาเป็นวันสัปดาห์เดือนหรือปีนั้นมิให้นับวันแรกแห่งระยะเวลาเข้าด้วยนะครับในกรณีที่เจ้าหน้าที่ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งกำหนดให้นับวันสิ้นสุดของระยะเวลานั้นด้วยแม้ว่าวันสุดท้ายจะเป็นวันหยุดทำงานก็ตามนะครับในกรณีที่บุคคลต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามคำสั่งทางปกครองวันสุดท้ายตรงกับวันหยุดสำหรับเจ้าหน้าที่ให้นับระยะเวลาสิ้นสุดในวันทำงานถัดไปจากวันหยุดนั้นนะครับ สอง กรณีผู้ใดไม่อาจกระทำตามคำสั่งทางปกครองภายในระยะเวลาที่กำหนดได้เนื่องจากไม่ใช่ความผิดของผู้นั้นผู้นั้นก็สามารถที่จะยื่นขอขยายระยะเวลาได้ภายในสิบห้าวันนะครับประเด็นที่สิบการแจ้งคำสั่งทางปกครองการแจ้งโดยวาจาหรือหนังสือก็ได้การแจ้งเป็นหนังสือให้ส่งแจ้งต่อผู้นั้นหรือถ้าส่งไปยังภูมิลำเนาก็ให้ถือว่าได้รับแจ้งขณะที่ไปถึงนะครับการแจ้งโดยให้บุคคลนำไปส่งถ้าไม่พบผู้รับส่งให้กับบุคคลใดซึ่งบรรลุนิติภาวะที่อยู่ที่ทำงานหรือที่สถานที่นั้นหรือกรณีไม่ยอมรับหากได้วางหนังสือหรือปิดไว้ที่เห็นง่ายต่อหน้าเจ้าพนักงานที่ไปเป็นพยานให้ถือว่าได้รับแจ้งแล้วนะครับการแจ้งส่งทางไปรษณีย์ให้ถือว่าได้รับแจ้งก็ต่อเมื่อครบเจ็ดวันนับแต่ส่งทางไปรษณีย์ในประเทศครบสิบห้าวันนับแต่ส่งทางไปรษณีย์ต่างประเทศนะครับในกรณีที่ผู้รับเกินห้าสิบคนเจ้าหน้าที่ปิดประกาศไว้ที่ทำการของเจ้าหน้าที่หรือที่ว่าการอำเภอที่ผู้รับมีภูมิลำเนาก็ได้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อล่วงพ้นสิบห้าวันนะครับในกรณีที่ไม่รู้ตัวผู้รับหรือไม่รู้ภูมิลำเนาหรือรู้ตัวและภูมิลำเนาแต่มีผู้รับเกินหนึ่งร้อยคนแจ้งเป็นหนังสือประกาศในหนังสือพิมพ์ก็ได้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อล่วงพ้นสิบห้าวันนะครับประเด็นที่สิบเอ็ดพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองที่แก้ไขฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่ง ก็คือประกาศใช้ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอง มีจำนวนสี่มาตรา สาม เมื่อมีผู้ยื่นคำขอเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครองให้เจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอตรวจสอบความถูกต้องของคำขอและความครบถ้วนของเอกสารหากเอกสารไม่ครบถ้วนแจ้งให้ผู้ยื่นคำขอทราบทันทีหรือภายในไม่เกินเจ็ดวันนะครับ สี่ การออกคำสั่งทางปกครองเป็นหนังสือในเรื่องใดไม่ได้มีกฎหมายหรือกฎกำหนดระยะเวลาประการอื่นเจ้าหน้าที่ออกคำสั่งทางปกครองนั้นให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับคำขอและเอกสารถูกต้องครบถ้วนนะครับประเด็นที่สิบสองพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแก้ไขฉบับที่สามพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง การบังคับตามคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินโดยเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่ที่มีคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงิน ถ้าถึงกำหนดแล้วไม่มีการชำระโดยถูกต้องครบถ้วน มีหนังสือเตือนให้ผู้นั้นชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่ต้องไม่น้อยกว่า เจ็ด วันนะครับ ถ้าไม่มีการปฏิบัติตามคำเตือน ยึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้นั้น และขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินให้ครบถ้วนนะครับ ยึดหรืออายัดทรัพย์สินต้องภายใน สิบ ปีนะฮะ สอง หน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งไม่มีเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการสืบหาทรัพย์สิน มูลค่าตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไป มอบหมายให้เอกชน สืบหาทรัพย์สินแทนได้ สืบพบทรัพย์สินได้รับค่าตอบแทน ไม่เกินร้อยละ สองจุดห้า ของเงิน หรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการยึดอายัดหรือขายทอดตลาดทรัพย์สินที่สืบพบนะครับ ค่าตอบแทนสูงสุดต้องไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ สาม การบังคับโดยเจ้าพนักงานบังคับคดี ยื่นคำขอฝ่ายเดียวต่อศาลภายใน สิบ ปี เพื่อให้ศาลออกหมายบังคับคดี เพื่อบังคับให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองนะครับ สี่ การบังคับตามคำสั่งทางปกครอง ที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นกระทำ หนึ่ง เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการด้วยตนเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นกระทำการแทน โดยผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง จะต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายและเงินเพิ่มรายวันในอัตราร้อยละ ยี่สิบห้า ต่อปี ของค่าใช้จ่ายดังกล่าวแก่หน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่นั้นสังกัดนะครับ สอง ให้มีการชำระค่าปรับตามจำนวนที่สมควรแก่เหตุ แต่ต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับ คราวนี้เรามาดูประเด็นสรุปนะครับคำสั่งทางปกครองสาระสำคัญ การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่หมายถึงบุคคล คณะบุคคล นิติบุคคล คู่กรณี หมายถึงบุคคลธรรมดา คณะบุคคล และนิติบุคคลนะครับ เจ้าหน้าที่ที่พิจารณาทางปกครองไม่ได้ จะเน้นความเป็นกลางทางกฎหมายนะครับ คู่กรณี คู่มั่น หรือคู่สมรสของคู่กรณี ญาติของคู่กรณี เป็นหรือเคยเป็นผู้แทน พิทักษ์ ตัวแทน เจ้าหนี้ หรือลูกหนี้ หรือเป็นนายจ้าง หรือกรณีอื่นตามกฎกระทรวงนะครับการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง สิบห้า สามสิบ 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 ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง ภายใน สิบห้า วัน เจ้าหน้าที่พิจารณาไม่ชักช้าไม่เกิน สามสิบ วัน ไม่เห็นด้วย รายงานผู้มีอำนาจพิจารณาคำอุทธรณ์ ผู้มีอำนาจพิจารณาภายใน สามสิบ วัน ขยายระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ การเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนั้นกระทำภายใน เก้าสิบ วัน ผลกระทบจากการเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง ร้องขอค่าทดแทนภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ การขอให้พิจารณาใหม่ก็คือคำสั่งที่พ้นอุทธรณ์นะครับ การยื่นคำขอให้พิจารณาใหม่ต้องกระทำภายใน เก้าสิบ วันนะครับ รูปแบบของคำสั่งทางปกครอง หนังสือ วาจา สื่อความหมายในรูปแบบอื่น ถ้าเป็นวาจานะครับ ขอคำสั่งนั้นเป็นหนังสือภายใน เจ็ด วันนะครับ การบังคับทางปกครองคำสั่งกำหนดชำระเงิน ไม่ชำระเงิน แจ้งเตือนให้ชำระเงิน ไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน ไม่ชำระยึดหรืออายัดทรัพย์สินและขายทอดตลาดภายใน สิบ ปี คำสั่งกระทำหรือละเว้นกระทำถ้าฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติ เจ้าหน้าที่กระทำแทนหรือมอบให้คนอื่นกระทำแทนได้นะครับ ชดใช้ค่าใช้จ่ายและเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ ยี่สิบห้า ต่อปี ชำระค่าปรับตามจำนวนที่สมควรแก่เหตุ แต่ต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับ การแจ้งคำสั่ง คำสั่งทางปกครอง โดยการสื่อความหมายในรูปแบบอื่น ให้มีผลเมื่อได้แจ้งเป็นหนังสือ หรือทางไปรษณีย์หรือปิดประกาศ หรือทางโทรสารนะครับ